รอบนี้นะฮะกลับมา เพราะว่ารถคันใหม่ คันที่ฟรีอยู่ตรงนู้น <laughs> เราไปเอาน้ำมันและใช้รถคันฟรีแล้วกัน แล้วก็ไม่ปิดฝาให้ด้วยนะ อ่ะ โอเค เก้าลิตร ปิดก่อน เดี๋ยวน้ำมันรั่ว แต่จำได้ว่าอันนี้เวลาเลี้ยวมันเลี้ยวยากนะ เครื่อง เออ เครื่องมีให้หรือยัง มีแล้ว โอเค ถ้ายังไม่มีนี่เป็นแบบ โอ้โห ไม่อยากขับขี่เลยคันนี้ <laughs> ถ้าไม่ ถ้าไม่มีเครื่องของตัวเอง นี่ข้างหลังมันช่องเก็บของ ผมต้องเปิดข้างหน้านะ เวลารถคว่ำ <laughs> ไปเปิดข้างหลังเพื่ออะไร โอเค วาง นี่รถคันใหม่ ไม่มีไฟนะฮะ ที่ ที่เป็นรถฟรี ที่ไม่มีไฟ <laughs> เมื่อวานเราได้เห็นการนั่งในรถนี้ไปแล้ว คือเอาขาเหยียดไปเลย มา สตาร์ท ติด เสียงเดิมเลย โอ้โห แรง อันนี้แรง อันนี้ <laughs> หน้าทิ่มดิน เดี๋ยวก่อน อ่ะ อืม อุ้ย อันนี้แรงมาก นี่ขนาดล้อเล็กนะ อืม อือ นี่ขนาดล้อเล็กนะ ยังเร็วมากเลยอะ โอ้โห สปีดใช้ได้นะ แต่ว่ามันกินน้ำมันนะ ตัวนี้คือสปีดแรงนะฮะ แต่มันกินน้ำมัน โอเคบ้าน จอดไกลๆหน่อย ไกลๆหน่อย ดับ เบรกมือ เกมแหลก เอ้ย อย่าค้าง อือ <laughs> ถ้าเกมค้างนี่แบบ น่าปวดหัว อ่ะ โอเค โอ้ยอย่าอย่าอย่า อู้เหรอละ มีคนอยู่ไหม เจ้าถิ่นอยู่ไหน อะไรอ่ะ เจ้าถิ่น <laughs> เอ่อ ใช้ ใช้ขวานนะครับ มีอะไรบ้าง กินก่อน อันนี้คือ ดูก่อน ออย อุ้ย ไปแล้ว หยิบมาดิ ออก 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 อุ้ยเลือด ขีดสุดท้ายเลยอ่ะ <laughs> โอ้ย โอเค ไป ยังไม่มีประโยชน์ตรงนี้ ตอนนี้ ไปก่อน พี่ซอมบี้ไปแล้วนะ เฮ้ย ปิดประตูให้แน่นสิ What อย่าบอกนะเกมบั๊ก What เบรกมือ เออ มันต้องงี้ ตะกี้ลืมเอาเบรกมือลง มันก็ยังไปให้ได้อยู่นะ อือนี่ขนาดไม่ได้เอาเบรกมือลง นี่สปีดใช้ได้นะฮะ มองเข็มข้างล่าง ทะลุไหมไม่ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ เดี๋ยวก่อน อย่าเร็วเกิน อย่าเร็วเกิน ถอยหลังแป๊บ อย่าเร็วเกิน เดี๋ยวเกม เดี๋ยวเกมค้าง นี่ น่านั่ง ผมเพิ่งรู้ว่าเข้าไปอยู่ในเกม สองถึงสาม นาทีนะฮะ เรียบร้อย <laughs> ได้มาแล้ว ไปกระโดดโลดเต้นตรงนั้น อุ้ยบ้านหลังใหญ่ บ้านหลังใหญ่ ไม่เคยเจอ โอเค ปล่อยให้มันไหลไป หยุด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  เบรกมือ ไม่ได้เปลี่ยนสีมา เดี๋ยวจะไปขับที่ด่านกลางทะเลทราย ตัวนี้นะฮะ ห้ามใช้ปืนยิงนะ เกม เกมแคลช เฮ้ย อ๋อไม่ใช่ปืน แปรงทาสี ผมก็นึกว่าปืน หลงดีใจอีก ยังไม่ต้องเติมอะไรทั้งนั้น ลูกเห็ดตกครับ <laughs> มีอย่างนี้ด้วยเหรอ โอ้ยผมลืมดับเครื่องอีกแล้ว น้ำมันอยู่ช่องไหน นู่น ที่พวงมาลัยบังนะฮะ อยู่ตรงกลาง อืออ่ะ โอ้โห เต็ม <laughs> เต็มไปหมดไม่แวะแล้วกัน กินน้ำมันนะ คันนี้ คันนี้กินน้ำมันมาเว้ยเอ้ย รถ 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 อย่าออก <laughs> แล้วก็หงายแบบนี้ จบ จบกัน อ่ะ โอ้ย แล้วก็บั๊กอีก มันต้องกดเปิดด้านหลังด้านหน้าสิ เออ อันนี้ อือ <laughs> อ่ะ กระโดด กระโดด เปิดด้านหลังได้ไหม เปิดด้านหลังมาช่วย มันคลิกไม่โดน อืม ลูกเห็ดตกฮะ <laughs> โอ๊ย อย่าติงติงติงได้ไหมเนี่ย อืม มัน ล้อยังหมุนอยู่เลยเนี่ย สปีดยังไม่หมดนะฮะ เอ๊ะ ถ้าเราขึ้นไปอยู่อย่างเงี้ย <laughs> กลายเป็นว่าเราโดนดัน เห็นนะ เราโดนดันมาตรงนี้ <laughs> สนุก แต่ปัญหาคือรถคว่ำ มันต้อง ต้องแบบป๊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 บ หรือว่าอย่างงี้ดิ ปั๊บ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  อ่ะ ทำไงก็ได้ให้รถมันสูงที่สุด แล้วก็คันนี้มันคว่ำง่ายอ่ะ อืม เอียง เอียง เอียงสักเอียงหนึ่ง เอียงสักด้านหนึ่งได้ไหม เดี๋ยวสิ เออ ใส่ เดี๋ยว อย่าพักรถ อย่าพักรถ กดค้าง กด กดค้าง เปิด เปิดก่อน โอ้ย อ่ะ เริ่มรอบใหม่ดีกว่า บ้านตอนนู้นเลย อ่ะ โอเค เอ เค Golden ยังอยู่ แล้วก็ไม่ซื้อเหมือนเดิม อ่ะ รถใหม่อยู่ตรงนี้ โอ้ ประตูบิน ต้อนรับเลยเหรอ น้ำมันมา ต้องใช้จากด่านนี้หรือเปล่า น้ำมัน โอ๊ะ น้ำมันสิ เออ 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 เฮลิคอปเตอร์ยังไม่มาเลย ด่านทะเลทราย มา เติมกัน เติมตรงนี้ ไม่ได้เปลี่ยนสีนะ ทำไมมันเปลี่ยนสีมาให้เนี่ย ผมสีเดิม เลือกสีเดิมเป๊ะ แล้วทำไมมันเปลี่ยนมาให้ ไม่รู้ อยากเติมให้มันสุด หกสิบ ลิตรเลยไม่รู้ อืม เก้าลิตร แล้วก็อันนี้ ปิด เอ้ย ประตูมา คราวนี้ขับแบบช้าๆ ไปช้าๆหน่อย ล้อ อือฮะ บ้าน แวะสักหน่อยแล้วกัน เฮ้ย โอ้โห มีคืน มีคนยืนต้อนรับด้วย เราจะไม่แวะอะไรวันนี้ <laughs> ไม่ยอมแวะ จนกว่าน้ำมันจะหมด เพราะว่าสปีดคันนี้มันไหลไปได้ เรื่อยๆ เพราะมันสปีดเยอะและเร็วด้วยอัตราเร่ง เอ้ย อย่าชน ถ้าชนนี่ <laughs> คว่ำแล้วมั้ง โอ้โห <laughs> แล้วก็มาเกิดใกล้ๆ เออ ไปละ เอ้า เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ได้กดออก โอ้บ้านก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวก่อนรถ เขาบอกให้ขึ้นมาตรงนี้ นี่ ปีนตรงต้นไม้นะฮะ ตรงนี้ ตรงนี้ <laughs> เขายังไม่แก้บั๊กเลยอะ <laughs> ยังออกมานอกแมปได้ เขายังไม่แก้บั๊ก บั๊กที่ยังไม่แก้สักที เพื่อนหวัดดีเพื่อน <laughs> เพื่อน เอาไหมเพื่อน ออกด้วยไหม <laughs> แล้วเวลากลับกลับไงเนี่ย reset เหรอ แอะ ถ้า reset จะเป็นยังไง อ๋อ จุด spawn ก็อยู่นี่ โอเค โอเค อืม เราลองแบบ ขับในพื้นที่ที่อุกกาบาตอีก โอ้ เราลองขับในพื้นที่ไม่มีอะไรเลย ขับไปเรื่อยๆดีกว่า ไม่สนอะไรทั้งนั้น เอ้ย What เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นทะลุฟ้า What? What? แล้วโดนอะไรก่อน